มีหลายคนไปด่าน็อตกองสลากพลัด ว่ากูเนี่ยด่ากูนะว่ากูเนี่ยไปรับงานไปรับงานคนเล่นการพนันขายหวยรวยเบอร์กินเหล้าเมายา ไปรับเงินรับทองจากเขาแล้วไปสอนธรรม ทำไมกูจะสอนไม่ได้ พระพุทธเจ้ายังสอนแม้แต่หญิงโสเพณีพระพุทธเจ้ายังสอนแม้แต่ฆาตกรต่อเนื่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ พระพุทธเจ้าสอนตั้งแต่คนดียันคนเลวสอนตั้งแต่คนยากคนจนยันคนร่ำรวย พระพุทธเจ้าไม่เคยเลือกไม่เคยแบ่งในการสอนต่อใครแต่มึงจะให้กูเลือกสอน กูสอนทั้งหมดจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนถ้าเขามีใจในการนับถือพระพุทธเจ้าแล้วฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของกูในการสอนธรรมะกูจะตั้งใจสอนเขาอย่างดี แม้เขาจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนกูก็จะสอนเขาด้วยความเมตตากูจะรับมันมาเป็นลูกศิษย์ไม่มีใครรับมันเป็นลูกศิษย์กูจะรับมันเป็นลูกศิษย์เอง แม้มันจะเลวชั่วแม้มันจะทำการพนัน แม้มันจะเลวทรามต่ำช้าแค่ไหนแม้มันจะฉ้อฉลฉ้อโกงใครก็ตาม แต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องการศึกษาหลักคำสอนเพื่อเปลี่ยนแปลงสันดานตัวมันเองกูจะสอนมัน กูจะเอาธรรมะไปล้างใจล้างความเลวความชั่วในใจมัน กูไม่เคยเลือกแบ่งชั้นวรรณะว่าต้องสอนคนนั้นคนนี้กูสอนได้ทุกคนถ้าเขามีอินทรีย์บารมีเพียงพอในการเปิดใจมีศรัทธาอย่างลงมั่นในพระพุทธเจ้า มึงทำประโยชน์กันแบบนี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้อีกอีกอีกไม่กี่วันกูก็จะไปสอนกรมราชทัณฑ์กูจะเข้าไปยังในคุกในตาราง เพื่อไปสอนคนที่เคยทำเลวทำชั่วแต่ปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองและบางคนอยู่ในคุกแต่ในตารางยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองกูจะไปสอนให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้ กูเข้าไปยันคุกยันตาราง ยันกรมราชทัณฑ์กูเข้าไปยันอะไรอะสถานพินิจ กูไปทุกที่ทุกทางในการทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคม แต่มึงออกมาขวางธรรม ผิดตรงไหนก็ชี้โทษไม่ได้ ด่าทอต่อว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเกิดเป็นดราม่ากันมากมายมหาศาลพวกมึงน่ะมันขวางธรรม กูพูดอะไรผิด แล้วเลิกทักทีว่าสิ่งที่กูสอนธรรมะผิดคือกูพูดมึงพูดกูรับไม่ได้ดัดจริต ห้ามพูดมึงห้ามพูดกู ใครห้ามอ่ะใครจะห้ามกูได้ก็กูจะพูดไปทำไมอ่ะ มันผิดตรงไหน แล้วบางคนถึงขั้นหนักหนาสาหัสแต่งเติมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยสันดานตัวเอง บอกว่าการที่กูพูดมึงพูดกูเนี่ยผิดศีลข้อห้า กูอยากจะเอากระโถนตีปากมันให้แตกเหลือเกิน มันมีที่ไหนพูดมึงพูดกูผิดศีลห้ามึงไปเอามาจากไหนกัน ไหนมึงบอกมึงศึกษาตำรับตำรา ข้อไหน ที่บอกว่าการพูดมึงพูดกูผิดศีลห้า หลายคนกูเห็นมากเลยว่ากูพูดมึงพูดกูแล้วพูดว่ามันยังพูดมึงพูดกูอยู่เลย แค่ศีลห้ายังรักษาไม่ได้เลยยังพูดมึงพูดกูอยู่เลยอะไรเนี่ย พูดมึงพูดกูกูพูดศีลห้าเหรอ ก็โถนตีปากก็ให้ มันเป็นอะไรกันมันปัญญาอ่อนสิ้นดี ไม่มีสติสัมปชัญญะ เที่ยวด่ากูว่ากูจะลงนรกตกเหวพาคนมากมายตกนรกปากมึงจะละตกนรกก่อนอันดับแรกแล้ว มึงยังไม่รู้ตัวมึงเองด้วยซ้ำว่าใจมึงน่ะขุ่นมัว ใจมึงน่ะจิตใจมึงน่ะมันหยาบช้าขนาดไหนจิตใจมึงน่ะมันอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูขนาดไหนมึงยังไม่รู้ตัวใจมึงด้วยซ้ำ ใจมึงน่ะมันอาฆาตกูพยาบาทกูสุดๆไม่งั้นมึงจะตามจองล้างจองผลาญกูขนาดนี้เหรอ กูเห็นบางคนเนี่ยหนักหนาสาหัสมากเลย ทุกคลิปทุกโพสต์ตามด่ากู สรรหาเอาทุกเรื่องมาด่ากูมาโพสต์กูในช่องนั่นเหรอไม่มีใจอาฆาตพยาบาทถ้ามึงไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมึงจะโกรธกูได้มากขนาดนั้นมึงจะโพสต์กูเพื่อ มึงจะตามจองล้างจองผลาญตามด่าตามล้างตามเช็ดกูเพื่อ มึงจะตามไปคอมเมนต์ช่องนั้นช่องนี้เห็นด้วยเลยเนี่ยอีเบียเนี่ยมันพูดผิดอีเบียมันพูดแรงมากอีเบียมันพาคนตกนรก มึงยังตามไปสนับสนุนส่งเสริมคนประเภทนั้นอยู่เลยแต่มึงบอกว่าตัวมึงชอบธรรม แต่มึงบอกว่าตัวมึงปฏิบัติธรรม กูเห็นหมดนะใครไปเห็นด้วยกับใคร แล้วแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นคนสอนธรรมะทั้งนั้น กูเห็นตัวอาจารย์แต่อาจารย์แต่ละอาจารย์นะที่หน้าว่อนอยู่ใน ติ๊กต็อก นะเวลามีใครด่ากูอีพวกนี้จะเข้าไปคอมเมนต์เสริมจริงเลยใช่เลยรอดูเลยรอดูวันเริ่มเลย มันพูดจาขนาดนี้มีเหรอมันจะได้ดี กูเห็นไปตามคอมเมนต์กันในแต่ละคอมเมนต์ที่มาด่ากูเนี่ยฉ่ำมาก แต่เป็นคนสอนธรรมะ ในทางตรงกันข้ามกูไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว ที่จะไปตามคอมเมนต์เห็นด้วยกับใครเวลาใครด่ากู หรือเวลาใครเกลียดกูหรือเวลาใครเกลียดเวลาใครที่เกลียดกูแล้วมาโพสต์ด่ากูหรือใครเกลียดมึงเวลาใครมาโพสต์ด่ามึงแล้วกูจะไปเห็นด้วยเกิดมากูไม่เคยทำตั้งแต่กูปฏิบัติธรรมมากูไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่กูจะไปแสดงความเห็นใครจะไปคอมเมนต์ด่าใครจะไปคอมเมนต์เห็นด้วยกับใครกูไม่เคยเลย เพราะกูปฏิบัติธรรม เพราะกูปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้ากูจึงไม่ไปเคยแสดงความเห็นกับใคร แม้จะมีคอคนขอให้แสดงความเห็นก็ตามกูไม่เคยทำ แต่พวกมึงอ้างตัวเป็นอาจารย์ พวกมึงอ้างตัวเป็นคนสอนธรรมะพวกมึงอ้างตัวเป็นนักอภิธรรมพวกมึงอ้างตัวเป็นคนรู้ธรรมเที่ยวตำหนิติติงชาวบ้าน แต่มึงไม่เคยหยุดติใครได้เลย ใจมึงไม่เคยหยุดสร้างความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกับใครเลย ใจมึงไม่เคยหยุดโกรธหยุดเกลียดใครเลย ใจมึงไม่เคยหยุดปล่อยวางไม่เคยหยุดเมตตาไม่เคยหยุดให้อภัยใครเลย ไม่เคยเลย มึงมีแต่การทำผิดศีลธรรมพระพุทธเจ้ารักษากุศลกรรมบถสิบไม่ได้เพราะมีแต่ใจอาฆาตพยาบาทมาดร้าย ไหนมึงบอกเป็นผู้ศึกษาเป็นผู้ปฏิบัติ มึงอย่าระงับยับยั้งมือมึงที่จะพิมพ์ในคีย์บอร์ดยังทำไม่ได้ มึงอย่าระงับปากมึงไม่ให้แสดงความคิดเห็นพูดถึงใครทั้งทั้งที่เขาไม่ขอความเห็นมึงมึงยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำกูไม่เคยด่าพวกมึงเลย ไม่เคยด่าก่อนแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่กูป้องกันโปรเทคเมื่อกูรับรู้ว่ามึงด่ากูกูอาจจะมีพูดบ้างเพราะมึงพูดถึงกูกูก็ต้องแก้ต่างชี้โทษชี้ภัย ประกาศตัวให้ชัดเจนว่ากูไม่ได้เป็นอย่างนั้นกูไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะกูไม่เคยขอความเห็นจากพวกมึงว่ากูสอนผิดหรือกูสอนถูก ไม่เคย สันดานชั่วสันดานเลวจริงๆแต่มองสันดานตัวเองไม่เห็น เที่ยวละลานชาวบ้าน นี่เหรอผู้ปฏิบัติธรรม กูด่าก็จริง แต่กูด่าที่ไหนกูด่าในไลฟ์สดกู แล้วคนที่เข้ามามันเต็มใจให้กูด่า มึงดูสิคลิปวิดีโอว่อนทั้งประเทศ ทุกคนล้วนแล้วแต่ยินดีให้กูด่า มึงเดือดร้อนอะไร กูถามแค่นี้เลยมึงเดือดร้อนอะไรกูด่ามึงหรือเปล่าเปล่ากูด่าเฉพาะคนที่เต็มใจให้ด่า มึงเดือดร้อนอะไรอ่ะ การที่กูด่ามึงจะบอกว่ากูทำเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเวลากูด่ามึงไม่บอกว่าสิ่งที่กูด่าเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ทำไมไม่พูดแบบนี้บ้างล่ะ ใครจะด่าใครจะเป็นยังไงกูด่ากูด่าเฉพาะในไลฟ์สดอยู่ต่อหน้าใครกูไม่เคยด่าใครยกเว้นมันขอกูให้กูด่า มึงไปเจอกูได้เลยกูอยู่ต่อหน้าใครกูไม่เคยด่า ไม่เคยว่าใคร ยิ่งออกรายการเนี่ยหลายคนบอกมากโอ้อาจารย์ไม่มันเลยทำไมมันไม่ด่ามันกลางรายการกูจะไปด่ามันได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ได้ชอบกู ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์กู กูจะไปด่าเขาได้ยังไงกูก็ต้องสำรวมระวังรู้จักกาลเทศะ มึงจะเห็นอาการนี้ของกูได้เฉพาะในไลฟ์สดออกรายการต่างๆกูจะไม่มีอาการนี้เลย มึงเคยเจอใครที่ไหนเวลาด่านั่งไปด่าไปยิ้มไปมันทั้งกูก็ยิ้มมันก็ยิ้ม เวลามีคนมาทำคอนเทนต์กับกูเขามาอัดวิดีโอวิดีโอขอให้กูด่าแต่พวกมึงน่ะ สันดานปากพวกมึงน่ะมันสำลอกความเลวความชั่วออกจากปากออกจากใจ เพราะอะไรมึงด่ากูกูมีสักครั้งหนึ่งไหมที่กูขอให้มึงด่ากูมีไหมไม่มีเมื่อไม่มีสักครั้งที่กูขอให้มึงด่ากูนั่นแหละเรียกว่าสารแหน กูจึงบอกว่าเนี่ยคือความเลวความชั่วในกมลสันดานของพวกมึง แต่ทำไมกูจึงไม่นับว่าตัวเองชั่วตัวเองเลวในเรื่องนี้เพราะเขาให้กูด่า เขายินดีให้กูสั่งสอนเขายินดูยินดีให้กูตำหนิติติงตามธรรม เขายินดีให้กูว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจาแบบนี้ เขายินดี กูจึงด่าเขาแต่มึงคือใคร กูไม่ได้ยินดีในการด่าของมึง แต่มึงกลับด่ากูเรียกสารแหน สารแหน สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน ละลานคนอื่นนี่เหรอผู้สอนธรรม อ้างตัวเองเป็นอาจารย์แต่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง สอนอภิธรรมแต่ไม่มีปัญญาในการปฏิบัติตามอภิธรรม ดีแต่ท่องจดท่องจำจำได้ทุกอรรถทุกตอนทุกอรรถพยัญชนะแต่นำไปปฏิบัติแก้ไขสันดานความชั่วความเลวของตัวเองไม่ได้ ระงับยับยั้งปากตัวเองไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ระงับยับยั้งใจตัวเองไม่ให้คิดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีไม่ได้ มันควบคุมปากตัวเองไม่ให้ตำหนิติติงสั่งสอนชาวบ้านไม่ได้ เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังทำไม่ได้แล้วจะมาเที่ยวสั่งสอนชาวบ้าน ควบคุมวาจาตัวเองยังไม่เป็น ปากตัวเองอยากจะสั่งสอนแต่เขาไม่อยากให้มึงสั่งสอนอยากจะตั้งตัวเป็นอาจารย์สอนอภิธรรมแต่ตัวมึงไม่มีใครมาขอเป็นเล่าเรียนไม่มีใครมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แต่อยากจะสอนเขา